สวัสดีครับ ผมสายชล ทูลฉลองนะครับ ครับ นะครับ แม่ยายผม แม่เฒ่าว่าเถอะ ภาษาโคราชแม่เฒ่า นำแม่เฒ่ามาเก็บมันเลี้ย เอาไปให้งัวอยู่อำเภอชุมพวงครับ สวัสดีครับ ผมสายชล ทูลฉลองเด้อ กับสโลแกนของผม คนขยันไม่มีวันอดตาย ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสื่อกับเปลกับหมอน รู้เรื่อง นี่นะครับ เอาไปไว้ให้งัว เอาไปไว้สับไว้ให้งัวเนี่ย แม่ยายมาบ้าน 2 วันแล้วครับ แม่เฒ่า มาดูที่ดูทางลูกเขย คนเฒ่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยยังขยัน เคยอยู่เฉยดอก เต็มแล้วยาย เต็มแล้ว อันนั้นก็เต็มแล้ว อีกตะกร้าหนึ่งก็เต็มแล้ว เอายายมาถือฟืนไปดีกว่า พอละ มันได้สามเข่งแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะถือฟืนไปก่อไฟด้วย เอาทุกอย่าง แม่เฒ่าบอก เอาไปชุมพวงนะครับ อันนี้ มัน หัวมัน เอาไปฟันอยู่ชุมพวง แม่เฒ่าเลี้ยงงัวอยู่สองตัวครับ แต่ก่อนแกเลี้ยงหลายอยู่ แต่ว่าร่างกายแกก็ยังว่าคนเฒ่าเนาะ สองตัวนี่ก็โอเคแล้ว ก็พอได้ใช้ได้สอยแกเลย ชุมพวงส่วนใหญ่เขาเป็นแต่นาเนาะยายเนาะ บ้านแม่เฒ่าทำแต่นาเนาะยายเนาะ พอแล้วยาย เธอไป มันเต็มแล้ว ตอนนี้ก็เกือบ 18 นาฬิกาแล้วครับ ป่ะ ไอ้ว่าจะไปก็ไอ้สำคัก อู้ เฮ้ย ดูอะ แม่เฒ่า โอ้ย โอ้โห เซียนไหม ของแท้ เมื่อกี้เห็นอะไรไหมเมื่อกี้เนี่ย พอแล้วยายไปเถอะ มันเต็มตะกร้าแล้วยาย อยู่กับทางอีกตะกร้าหนึ่ง นั่นดิ รถหนัก เอารถซาเล้งมาครับ ที่ว่าจะเอากระบะมาก็เลย ไม่อยากเอามา แม่เฒ่าบอกว่าอยากนั่งซาเล้ง มันไม่ได้ปลูกละยาย ตรงนั้นหมดแล้ว มันมีส่ำนี่ละยาย ครับ ส่ำนี่แหละ โอ้ ครับ ฟืน ก็บ้านยังใช้ไฟฟืนอยู่เลย ยังใช้ฟืน ยังใช้นี่ ครับ เจ้าปลูกข้าวโพดยาย ไถปลูกข้าวโพดหมดแล้วครับ ที่ไร่ ที่ว่าว่างๆ ก็ไถปลูกแล้ว ออกรถไถมาก็จัดการลุ่มลำเลย รอแต่ฝนนี่แหละ นี่ก็จะเอาปุ๋ยมารองพื้นครับ แล้วก็เอาผานห้ามาไถกิ้ง ไถเป๊ะเลย มันจะมีผานสามกับผานห้า ผานสี่ ผมก็ซื้อแต่ผานสี่มากับผานดัน เดี๋ยวจะเก็บเงินซื้อผานห้าด้วยครับ พ่อแม่พี่น้อง เนี่ยได้สองตะกร้าแล้ว เดี๋ยวไปเอารถก่อน นาย มา ไป ไอ้บัสจะกลับบ้านคือเดี๋ยวหลายเสีย โอ้ แม่เฒ่าเดินหาฟืน อู้ รถซาเล้ง ซ้ำไกลเลย นายมาจับกล้องพ่อดูนะ เอาไปไปหนูไป ตะกร้านู่นนะ พอละ ลูกชายฝึกให้เขา มาจากโรงเรียนก็ฝึกเข้าไร่เข้าสวน แม่ยายมาเล่นด้วย มากับเมียกับลูกคนน้อยอีกคนหนึ่ง เอามากองไว้นี่นะเนี่ย แต่เก็บใส่ทีเดียวเลย มาวางเลย เดี๋ยวจับกล้องพ่อเลย ไม่ต้องเดินตามนายไว้นี่ เออ